ครับผมกับพี่ดาก็ได้มาแอบหลังกอไผ่นี้ครับซึ่งผู้ผมได้ยินเสียงปืนนะครับดังหลายทีมากผู้ผมก็หนีขึ้นมาแอบบนข้างบนหลังกอไผ่นี้นะครับใช่ไหมพี่ดา
ทุกคนตอนนี้ก็เนี่ยเราเริ่มมาแอบหลังกอไผ่กันแล้วนะทุกคน นั่นไงนั่นไง
มอกมอกมอก อย่าพูด
เสียง ไม่ไกลจากพวกเรานะใช่ใช่ใช่ นั่นไงนั่นไง สอง รอบแล้วนะทุกคน โอ้ย ระเบิดระเบิดใช่ดังมากระเบิดนะทุกคน
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ผมกับพี่ดานะครับ ซึ่งเราจะเดินลาดตระเวนดูฝั่งตะเข็บชายแดนไทยพม่านะครับซึ่งผมบอกว่า อันตรายมากนะครับเราอยู่เนี่ยตอนนี้เราอยู่ณที่ฝั่งชายแดนพม่านะครับซึ่งผมกับพี่ด้าเนี่ยจะเดินลาดตระเวนแต่เมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าแถวๆนี้มีการสู้รบกันบ่อยมากแต่ ในวันนี้เราจะเดินลาดตระเวนดูก่อนใช่ไหมพี่ด้า
ครับ
และเราก็กลางคืนก็เราจะมานอนแถวนี้เพื่อฟัง
ครับเลย
เพื่อเราพิจะสังเกตว่าเราจะเจอดวงวิญญาณหรือว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับแต่ผู้ผมก็เสี่ยงมากนะครับเสี่ยงที่ กลัวที่จะไปเหยียบกับระเบิดของฝั่งพม่ากันนะครับแต่ผมก็มากับพี่ดาก็ชาวบ้านเขาก็บอกว่าให้เดินตามทางร่องน้ำนี่นะครับนี่นะครับร่องน้ำที่ผมอยู่นี่นะครับนี่นะครับชาวบ้านบอกว่า จะไม่มีการวางระเบิดกันนะครับแต่ ชาวบ้านเขาบอกว่าแต่ถ้าจะไปฝั่งนู้นนะคือว่ามันเสี่ยงอยู่นะครับฝั่งทางนู้นนะครับมันจะเสี่ยงโดนกับระเบิดนะครับซึ่งผมกับพี่ดาก็จะเดินตามร่องห้วยนะครับเดินสำรวจดูว่าแค่ไม่เสียเวลาผมกับพี่ดาก็จะเดินสำรวจไปก่อนนะครับให้พี่ๆ FC ได้เห็นกันนะครับว่า ฝั่งพม่ากับฝั่งไทยเนี่ยมันอันตรายมากนะครับผมบอกให้ ไปเลยนะครับ นี่นะครับผมกับพี่ดาก็จะเดินสำรวจ ที่ชาวบ้านบอกให้เดินตามร่องน้ำนี่นะครับเพราะผมก็ไม่กล้าเดินไปไกลมากเพราะผมกลัวกับระเบิดด้วยนะครับแต่ชาวบ้านก็แนะนำผมมาว่าให้เดินตามร่องน้ำอย่างเดียวนะครับ
ที่สถานที่นี้เนี่ย
นี่นะครับ
เราจะเดินตามที่ร่องน้ำนี่นะครับ ก็คือว่า เขาจะ
ทางค่อนข้างมันจะรกหน่อยนะครับ
มีอะไรนะก็คือแบบต้องไปทำอะไรเป็นอันตรายให้พวกเรา
เพราะที่ตรงนี้ก็ไม่กล้าเดินไปไหนมากนะครับเพราะถ้าฝั่งทางนู้นนะครับ พูดง่ายว่าฝั่งทางนู้นนะครับมันมีชาวบ้านก็บอกว่ากลัวมีระเบิดนะครับพวกผมก็ไม่กล้าเดินไปนะครับพวกผมจะเดินตามร่องน้ำนี่นะครับ ถ้ามีอะไรก็ แต่ในค่ำคืนเนี่ยผมกับพี่ด้าจะมานอนที่จุดแถวๆนี้นะครับแต่พวกผมก็เดินสำรวจไปก่อนนะครับก่อนที่พวกผมจะมานอนเพราะผมก็เสี่ยงมากนะครับ
นี่นะทุกคน เรา ก็จะประมาณนี้ถ้าอยู่ตรงนี้
นะอย่าเดินไปไหนนะเพราะแถวนี้เรากลัวกักระเบิดมากเลยกลัวเหยียบระเบิดมากเลยพอระเบิดมันเยอะชาวบ้านบอก
แต่รู้สึกว่า บรรยากาศดีอยู่นะเดี๋ยวนะ
ครับผม
ไม่ร้อนมากอยู่ในป่า
กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับพี่ FC เพราะผมก็เดินทางค่อนข้างลำบากมากนะครับ เนี่ยร่องน้ำแล้วเจอร่องน้ำแล้วพี่ดา นี่นะครับ ร่องน้ำจะ
โอ้นี่มันน่าจะเป็นเนี่ย อันนี้ร่องน้ำเล็กนะ
ใช่ใช่ใช่
มายังร่องน้ำสายหลัก
สายหลัก
แต่ว่า เดือนนี้น้ำมันก็ไม่ค่อยมีน้ำนะ
ใช่ใช่แต่เป็นไปได้นะเราต้องเดินตามร่องห้วยนี่ร่องเดียวนะครับเพราะเราไม่กล้าเดินขึ้น ทางอื่นนะครับเพราะผมก็กลัวกักระเบิดมาก ได้เนี่ย นี่ไงเจอไหม นี่ไงร
นู่นพี่เชน
อยหมูป่า
พี่เชนนู่นน่ะ
นะ
เขาทำอันนี้กักไว้ด้วยนะ ที่ทำไมมีแยกสองร่องอะพี่ ไอ้ร่องนี้ไปไหนเนี่ย
ร่องนี้ก็น่าจะ แทงลงไปกับ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับไม่รู้ทิศทางเหมือนกันเพราะชาวบ้านก็ไม่ได้ระบุอะไรมากมายครับชาวบ้านแค่บอกว่าให้เดินตามร่องน้ำนี่นะครับ นี่นะครับ รอยหมูป่าคุยนะครับนี่นะครับ ที่นี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ
รอยหมูป่า นี้
ร่องห้วยก็ใหญ่ประพอมานะครับแต่น้ำมันก็แห้งเพราะมันเป็นหน้าแล้งนะครับ
ร่องห้วยนี้ก็ได้ถนนเลนนึงนะ พอสมควรนะน่าจะ น้ำซอจนเป็นร่องห้วยใหญ่นะทุกคน
ไปชูดา ดา พี่ว่า คืนนี้เราน่าจะไปนอน ยอดห้วยแล้วยอดห้วยนี่ดีกว่ามั้งเพราะมันจะปลอดภัยกับเราไง
นอนร่องน้ำ
ร่องน้ำพี่กลัวเสี่ยงจะ กลัวพวกทหารพม่าทหารกะเหรี่ยงจะมาเจอเราดิ เราต้องนอนหาที่ เราต้องหาที่พักแบบหลบๆหน่อยอ่ะ เพราะมันเป็นทางเดินของ ทหารกะเหรี่ยงกับทหารพม่าด้วยดูทางแล้วอ่ะ ตอนเนี้ย นี่ครับผมกับพี่ดาก็จะเดินสำรวจ
ได้อยู่
ไปเรื่อยๆ
เจอถ้าเจอก็ วัดกันซะหน่อย
เพราะเราไม่มีอะไรเรามีแค่มีดนะดา
เจอก็หนีครับ
นี่นะครับ
และนี่นะครับทุกคนก็ ระหว่างการเดินทางนะครับทุกคน ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า จะเจอ
กล้องอาจจะสั่น
งูเยอะมากเพราะว่าเราเลย เราอยู่ในเขตพม่าก็จริงแล้วแต่ว่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนของอายังเป็นโซนของรัฐกะเหรี่ยงอยู่นะครับ เราต้องเดินระวังระวังให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะทุกคนครับ
เดี๋ยวจะหา ที่พักของเราแบบดีๆหน่อยเนาะโอเคไหม
เดี๋ยวไม่หาที่พักก็
เฮ้ย อะไรวะ
อะไรวะ
เสียงอะไรวะดา ขนาดกลางวันนะครับนี่
กิ่งไม้หักปกติเลยมั้งคิดอะไรมาก
โอเค เฮ้ย
พี่เชน
หืม
ผมว่า <coughs> ที่เขาทำแถวแถวที่กั้นอย่างนี้นะ ผมคิดว่าแถวแถวเนี้ยเนี่ยพี่เชนดูนะนี่ทุกคนดูนะเนี่ย
อือฮึ
รู้สึกว่าเป็น มีเสียงไก่ป่าเลยนะเมื่อกี้ รู้สึกว่าจะเป็นพวกเนี่ยพี่มาดูใกล้ๆมาดูกันใกล้ๆเลยครับ
โอเค เฮ้ย
หลายรอบละ
นี่นะครับ
หลายรอบ เนี่ยพี่เชนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ พี่ FC ดูกันนะเนี่ยพี่
ครับ
FC นะ ถ้าสังเกตดีๆนะเนี่ย คือ สถานที่ตรงเนี้ยจะเป็นร่องเนี้ย รู้สึกว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีเนี่ยพวกนี้ก็ได้นะพี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกนักโทษอ่ะ
อืม
เหมือนเอ้ยพวกเฉลยศึกอ่ะพี่
ครับผม
ไม่ว่าอาจจะเป็นพวก ทหารพม่าจับมาได้หรือว่าทหารกะเหรี่ยงจับมาได้ก็เถอะ
ครับ
บางทีเขาอาจจะทำ พวก ไอ้ทำเนี่ยพี่ทำเหมืองแร่แถวๆนี้ก็ได้นะเพราะสถานที่แห่งนี้เนี่ยทุกคนดูดิมันอุดมสมบูรณ์ด้วยนะ
ใช่
อุดมสมบูรณ์พอสมควรด้วยนะ
มาขุดทองมาหาทองบอกไม่รู้ผมว่าน่าจะประมาณนั้นใช่ไหมพี่ดา
เนี่ยผมคิด เหมืองแร่
เมืองแร่
เฮ้ย แต่ว่า
ฝั่งพม่าจะมีทองร่อนทอง
พี่ ไอ้นี่ก็เยอะนะพวกไอ้เนี่ย หยกอ่ะ
หยกใช่ใช่
เนี่ยทุกคนเนี่ยพี่ FC ดูนะ พวกหินก็หินพวกนี้เนี่ยดูดิ
ครับผม
อาจจะทำเป็นพวก เขาอาจจะมา ขุดเหมืองแร่ขุดเหมืองทองก็ได้นะแถบๆเนี้ย
ใช่ครับ มาเราไปพิสูจน์ไปเรื่อย
น่าสนใจนะ นี่ก็ ถ้าเป็นพวกทาสก็น่าจะโดนใช้งานหนักอ่ะ ดูดิสร้างไอ้พวกนี้สร้าง
ๆสร้างไว้ไง นู่นนู่นนู่นรอยขุดรอยขุดไปดูรอยขุด
ไปดูกันทุกคน
รอยขุดนะครับรอยขุดเหมือนกับคน ทาสเทิดขุดไว้นะครับ
เราไปดูกัน
นี่ไง
นี่นั่น นั่น นี่ครับทุกคน
นี่ไงเขามาขุด เหมือง นี่นะครับรอยขุดสมัยก่อนนะครับ ที่ชาวบ้าน เป็นธาตุหรือว่าเป็นอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับรอยของขุดน่าจะหา ทองหรือว่าหาแร่นะครับนี่นะครับ
ไอพี่เชนตรงนี้สันนิษฐานได้นะบางทีอาจจะไม่ใช่รอยขุดก็ได้นะ
อืม
บางทีอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ บางทีอาจจะเป็นนี่ก็ได้นะพี่เชนเนี่ย รอยอันนี้ก็ได้นะระเบิดก็ได้นะเนี่ย
อืม
ไม่งั้นพี่คิดดูเนี่ยพี่ FC มาดูนะ นี่ดูดิ มันเป็นแอ่งลงไปลึกลึกพอสมควรนะ
ใช่ครับ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรหรือว่าเป็นรอยระเบิดหรือว่าเขาขุดแร่ขุดทองหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นร่องลึกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจต่อไปข้างหน้าดีกว่า
ถือว่ามีอะไรให้น่าตื่นเต้นเยอะพอสมควรนะมาฝั่งเขตพม่าเนี่ยทุกคน
ใช่ครับ ระวังระวังระวังเดินดีๆเราต้องหาที่พักแรมก่อนแล้วมั้งเราเพราะเราตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
นี่เพิ่งจะ เกือบ11 โมง เราพักแรมหาที่พักแรมมันประมาณบ่ายๆนะ
โอเคโอเค
บ่ายๆช่วงเย็นๆนะ
โอเค
นี่เราเดินสำรวจกันให้ทั่วก่อนเพื่อเราเจออะไรที่แบบ น่าสนใจน่าสนใจนะพี่นะ
ครับ มีรอยตีนป่ะรอยคนเดินไหม เฮ้ย นี่ใช่รอยไหมรอยคนเดินป่ะ
เหมือนจะมีคนมาสำรวจ เหมือนจะมีคนมาสำรวจอยู่นะสถานที่นี้ ถ้าไม่มีคนมาสำรวจก็ พวกชาวบ้านเขาก็เดินเท้ากันนะพี่นะ
ใช่
แต่ไม่มีอะไรหรอก
เพราะ ชาวบ้านเขาบอกว่าให้เดินตามร่องน้ำที่เดียวนะครับไม่ให้เดินขึ้นฝั่งไหนนะครับเพราะมันเสี่ยงกับกากระเบิดนะครับ เราก็ต้องเดินสำรวจตามร่องน้ำที่ชาวบ้านเขาบอกมานี่แหละเนาะ
ใช่ และทางอีกไกลพอสมควรนะครับกว่าจะไปถึงแบบว่า กว่าจะไปถึงแบบประเทศพม่าเลยนะอันนี้เราก็ยังอยู่ชายแดนอยู่นะ
ใช่ ครับผม
พี่เชนนี่นะ
อะไร อะไร
พี่เชนดูซูมดูดิ ทุกคนดูนะ เหมือนจะเป็นห้างห้างหนึ่งนะสร้างไว้สูงมากเลยนู่นนะ
ใช่ครับ พวกชาวบ้านมานั่งคัดห้างไว้ป่ะเพื่อ
บางทีก็ไอ้นี่อาจจะมีสัตว์ป่าไงเพราะมันเป็นร่องน้ำด้วยอะไรด้วย
ใช่ ใช่ ตอนนี้นะครับผมกับพี่ดาก็ได้มาแอบหลังกอไผ่นี้ครับซึ่งผู้ผมได้ยินเสียงปืนนะครับดังหลายทีมากผู้ผมก็หนีขึ้นมาแอบบนข้างบนหลังกอไผ่นี้นะครับใช่ไหมพี่ดา
ทุกคนตอนนี้ก็เนี่ยเราเริ่มมาแอบหลังกอไผ่กันแล้วนะทุกคน นั่นไงนั่นไง
มอกมอกมอก จะเสียง
เสียง ไม่ไกลจากพวกเรานะใช่ใช่ใช่ นั่นไงนั่นไง สอง รอบแล้วนะทุกคน โอ้ย ระเบิดระเบิดใช่ดังมากเลยนะทุกคน
มา ไปกันเลย สำรวจไปเรื่อยๆเพราะเราก็ต้อง เดินทางกันอีกยาวไกลสำรวจไปเรื่อยๆนะครับให้พี่ๆ FC ได้เห็นกันนะครับ ในค่ำคืนนี้ผมกับพี่ดาก็คงจะนอนในร่องห้วยนี่แหละครับเพราะไม่กล้าไปที่อื่นแล้วครับ ใช่ไหมดา
ใช่เอานอนร้องห้วยเนี่ยดีสุดแล้ว ก็ใครผ่านไปผ่านมาถ้าไม่ใช่ทหารพม่าเราก็คุยเล่นได้ปกติ
ใช่กลัวจะเป็นทหารพม่า
ทหารพม่านี่ต้องหนีอย่างเดียวแหละ นี่ไงพี่เชน
อืม
<coughs> นี่พี่เชนถ้าเจอแบบนี้นะ ทุกคนเนี่ยถ้าเขาป่ามาทางเขตฝั่งพม่านะถ้าเจออย่างเงี้ยมันจะเป็นสัญลักษณ์นะ
ครับ
ไม่รู้ว่านี่ข้างล่างมันเนี่ย อาจจะมีอะไรก็ได้นะ
ใช่เราอย่าไปเข้าใกล้ดีกว่าทางดี
นี่เป็นสัญลักษณ์ดีๆนี่นะทุกคนถ้าเข้าป่าแล้วเจออะไรแบบนี้นะ
ครับ เราไม่จำเป็นที่จะไปเข้าใกล้นะครับแค่ถ่ายพี่ FC ได้เห็นกันนะครับเพราะกลัวเป็นสัญลักษณ์เขาทำอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ
อาจจะเป็นเขาวางกักระเบิดก็ได้นะ
ใช่ครับเฮ้ย เสียงมันระเบิดเลยวะ ฟัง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  ฟัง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 
พวกเสียงเหมือนนี่มากกว่าพี่เจน
เสียงอะไร นั่นนั่นนั่น ได้ยินไหม
ฝั่งนู้น
เสียงไกลมากเลย
เสียงเหมือนไอเนี้ย ไอ เขา ยิงปืนอยู่นะ
นั่นนั่น
นั่นสามนัดแล้วนะพี่เชน
ใช่
สามนัดแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนเมื่อกี้เสียงอยู่ฝั่งนู้นนะพี่เชน
ใช่ใช่ใช่ เสียงเหมือนเขายิงปืนหรืออะไรสักอย่างหรือระเบิดอะไร
เสียงปืนนะ
นี่ครับ
จะกล้าไปอีกสักนิด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยด้า เฮ้ย เสียงอะไรวะเฮ้ย
เสียงอะไรไม่รู้ทุกคน
เสียงดังเหมือนระเบิดหรือว่าปืนเนี่ย
ขาดมันโดนก้อนหินเลย
ถ้าอย่างนั้นเราคงจะไปหาที่หลบก่อนดีกว่ามั้ง
หัวเข้ามันโดนก้อนหินฟันเราเนี่ย
เหรอ ไป ต้องเดินอย่างระมัดระวังแล้วไป
ฟังแล้วพี่เชน ทุกคนเมื่อกี้เสียงระเบิดเลยนะ
ใช่
ดังมากเลยต้องหมอบเลย
ดัง นั่น
นั่น
ไปได้ไป ข้างหน้าก่อน ไป เร็ว นี่นะครับเสียงระเบิดหรือว่าเสียงปืนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เร็วได้เร็ว
ไปหาที่ไหนก่อน
หาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อนเร็ว เร็ว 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 นี่นะครับได้ผมกับพี่ด้าได้ยินเสียงระเบิดหรือว่าเสียงปืนกันนะครับผมกับพี่ด้าได้เร็วเร็ว นี่นะครับ ไปทางไหนวะ เร็ว เฮ้ย นี่นะครับ ถ้ายังไงผมกับพี่ดาก็จะปิดกล้องก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันอันตรายมากนะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้ผมกับพี่ดาก็จะถ่ายให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงก็แค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้นะครับผมกับพี่ดาก็ได้มาแอบหลังกอไผ่นี้ครับซึ่งผู้ผมได้ยินเสียงปืนนะครับดังหลายทีมากผู้ผมก็หนีขึ้นมาแอบบนข้างบนหลังกอไผ่นี้นะครับใช่ไหมพี่ดา
ทุกคนตอนนี้ก็เนี่ยเราเริ่มมาแอบหลังกอไผ่กันแล้วนะทุกคน นั่นไง
มอง จะพี่ดา
เสียง มันไม่ไกลจากพวกเรานะ
ใช่
นั่นไง สอง รอบแล้วนะทุกคน โอ้ย
ดังมากเลย
ระเบิด
ใช่ดังมากเลย
นะทุกคน คิดว่าจะไม่มีสงครามแล้วนะทุกคน
ตอนนี้มี
ยัง
และคืนนี้เราจะนอนพักแถวไหนเนี่ย
ไม่รู้อย่างน้อยๆคือตกแบบ
นั่น
โอ้ย4 นัด 4 รอบแล้วทุกคนแล้ว โอ้ย ดี เราต้อง ปืน
สู้รบกันแน่ๆที่ตอน
ก่อนเลยทุกคนเราต้องหลบก่อนนะตอนนี้สถานการณ์อันตรายมากๆเลยนะทุกคนผมพูดที่ผมยังไม่กล้าจะพูดเสียงดังเลยนะทุกคน
ใช่ครับ แต่ยังไงเราปิดกล้องเลยดีกว่านะ
ดูสถานการณ์มาแป๊บนึงตอนนี้ ทุกคนมันยิงกันด้วยระเบิดนะ สารพัดเลยนะทุกคน นั่นไง
เราปิดกล้องแล้วเราหาที่นอนกันดีกว่าหาที่พักก่อน
หาที่หลบกันนะพี่นะ
ใช่
ทุกคนเดี๋ยวผมจะหาที่หลบก่อนนะทุกคน ตอนตรงเนี้ยมันก็
เสียงมั้ง
ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เราไปหาที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้ดีกว่า
ใช่ ครับผมไปเลยครับ